สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พีพัทยานะครับในช่อง PPN Channel นะครับ ห่างหายไปนานนะครับช่วงนี้ นะฮะโควิดมาตันครับไม่รู้จะทำอะไรนะครับ วันนี้ก็จะพามาปลูก ผักนะครับ ไว้กินเองนะครับยุคโควิดอย่างนี้นะครับนะ สวมถุงมือก่อนนะครับอันนี้ก็ซื้อจากโซเชียลเหมือนกัน <laughs> ไม่โฆษณานะครับ ถามว่ามันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับถุงมือนะครับนี่ฮะ ขุดดินได้นะครับ ตอนนี้ซื้อของออนไลน์ก็ต้องระวังนะครับ นะ บางทีโฆษณาอีกอย่างส่งอีกอย่างนะครับแต่อันนี้ก็โอเคนะครับ นี่เอาไปโกยดินนะครับ ก็ ผักเคลนะครับเคลตระกูลเคลนะครับนี่นะครับ มันมีหลากหลายสายพันธุ์ว่างั้นนะครับนะอันนี้ผมก็ไม่ได้สันทัดกรณีนะพอดีว่าคุณกุ้ง เขาให้มานะครับก็ให้มานะครับเขาจะเดินทางไปต่างประเทศก็เลยอ่ะฝากมาได้มา3ต้นนะครับแต่ผมแบ่ง หลานสาวไปอีกต้นหนึ่งไปลองปลูกดูนะครับ ถามว่าเราจะ ทำยังไงเขาเจริญเติบโตก็ต้องหากระถางที่มันใหญ่ ใหญ่กว่านี้ครับสัก2กระถาง ไปหาดูนะครับกระถางผมเยอะนะครับ ผมตั้งกล้องไว้เนี่ยนะครับก็ ถ่ายไปเรื่อยๆ กระถางมาแล้วครับไม่มีกระถางแล้ว ถังมีรูอย่างนี้นะครับ เยอะครับกระถางที่นี่ เลือกดูที่ไม่แตกนะครับ อันนี้ยางเชือกเนี่ย อันนี้ไม่แตกนะครับ สักสองกระถาง ดินเอามาจากไหนท่านี่ ข้างหลังผมนี่ก็ต้นไม้รอไปปลูกนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มของต้นยางนะครับต้นยาง มันเยอะมากๆนะครับ กระถางนี้ก็เดี๋ยวหาดินใส่แล้วผมก็จะปลูกต้นหอมนะครับเนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์ผมก็จะเอาไอ้ยะมีกบด้วย <laughs> กบกระโดดครับ ในสวนผมนี่ มีหลากหลายนะครับ แต่นี่มีดินนะครับตรงนี้ที่ผม ตรงนี้คือมีดินวัตถุประสงค์ก็คือจะเอาดินตรงนี้นะครับมาใส่นะครับ พอดีนะครับ ดินจับใส่ถุงมือนะครับ พอเราใส่ถุงมือความถนัดก็ยากนิดหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ <laughs> จะ เอาถุงดำออกนะครับเช่น ตรงไหนเผาขยะ ควันขยะมาแล้วครับ เม็ดยามุดเนาะ อีโอย เหนียวมากเลยถุงดำ นี่ก็กินใบกันนะครับ เนี่ยเคลนะครับ ผมไลน์ไปถามคุณโจ๊กแล้วนะครับ แต่คุณโจ๊กยังไม่ตอบมานะครับ ก็เลยขอปลูกก่อนนะครับกะว่าจะเอาข้อมูลมาแล้วก็ บอกกล่าวคุณผู้ชมนะครับ แต่ก็โอเค เราปลูกไปก่อนแล้วกัน ตรงไหนเผาขยะ ชัดเจนเลย อึดอัดเลยครับ พอใส่ไปแล้วก็ใส่ดินดำดีมากๆเลยนะครับเนี่ยดินเปียกเลย เปียกชุ่มเลยนะครับ มีใบไม้ปนด้วยก็ไม่เป็นไรครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตของต้นนี้กันนะครับ ลงดินแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้แบบนี้เนาะ ดินเหนียวมาก ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับลองดูการเจริญเติบโตนะครับ ว่าผัก เคลนี่จะโตเร็วไหมนะครับ เมื่อเราลงดินแบบนี้นะครับ ก็อีกกระถางหนึ่งก็เดี๋ยวต้องไปหาดินมานะครับ ให้ดูว่า ปลูกเป็นแบบนี้นะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยเด้อ <laughs> ไปละโอ้แบบนี้จะนับเลยเรียดเลยแบบนี้